ครับ สวัสดีครับ ใส่กระชายได้หลายใส่กระชายหลายมันจึงหอม กินมันคำโอโอครับ ผักได้หลายครับ ผมฝากติดตามนะครับไอ joe channel เนาะ โอ้กินเที่ยวฮาเฮ by joe channel ครับโจโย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 สวัสดีไปยัง เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่แล้วก็คนที่เข้ามารับชมของไอ joe channel นะครับหลายๆคนบอกว่าไอโจกินผักน่าอร่อยแท้ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมมื้อนี้ครับไอโจจะพามากินผักที่ว่าไม่อร่อยให้ดูเป็นไงเพราะว่าเป็นผักที่คนไม่ค่อยไม่ค่อยกินดิบครับนะจะมีผักกี่ชนิดเรามาดูกันครับ อย่างที่หนึ่งครับนี่ครับกระหล่ำดอกครับนี่กระหล่ำดอกหนึ่งกระหล่ำดอกสองข่าครับเป็นไงสามนี่ครับกระชายครับสี่อะไรห้าหกนี่ครับผมเอ่อเขาเรียกว่าเจ็ดนี่ครับเจ็ดครับผมเป็นคะน้านี่แปดเก้าเก้านี่ก็เป็นชุบเก้าอันนี้เป็นผักกระแยงครับผักกระแยงผักอีสานบ้านเราครับชุบสิบนี่โอ้โหขึ้นครับชุบสิบเอ็ดครับสุดท้ายครับผมนี่ครับอันสิบเอ็ดครับเรามาติดตามเนาะว่าเราจะกินกันยังไงไป let's go นี่ครับโฉมหน้าผักทั้งสิบเอ็ดชนิดครับไอโจสิมาหลอกตัวเองโดยการที่เอาไปแช่ในตู้เย็นก่อนอ่ะแช่ในช่องฟิตนะครับช่องฟิตที่เราเตรียมไว้นะครับไปแช่ในช่องฟิตก่อนหลอกเจ้าของว่าแช่ให้มันเย็นๆที่ได้กินแซ่บๆแช่ช่องฟิตไว้ครับพร้อมๆนี่ครับสุดยอดครับผักของไอโจครับแช่ช่องฟิตไว้ครับ <laughs> หน้าตาจะเป็นยังไงวะอันนี้แช่ไปประมาณสามชั่วโมงครับสามชั่วโมงจะมาดูหน้าตากันเนาะนี่ครับหน้าตาของผักของไอโจโอ้โหมันออกช้ำๆครับผมเพราะมันแช่โดนครับไปเดี๋ยวเราไปติดตามกินกันพร้อมๆเป็นไงนี่ครับผักที่เราจะกินในวันนี้ถาดใหญ่โอ้โหสะเทือนไปถึงตับนี่ครับแต่ว่าผักที่ไอโจขึ้นมานี่มีทั้งหมดสิบเอ็ดชนิดครับแต่ว่าถาดเนี้ยเนี่ยผักถาดเนี้ยครับเราไม่ได้กินครับเพราะว่ากินอะไรก็คงบ่เหมือนแน่นอนครับเราจะเปลี่ยนมาเป็นตัวนี้วุ๊บแนวแนวนี่ครับผักสิบเอ็ดชนิดคือกันครับที่เตรียมไว้ครับเพราะเมื่อกี้มันกินบ่เหมือนแน่นอนครับไอโจได้นำผักเป็นแช่ช่องฟิตไว้เพื่อเพิ่มความเย็นครับอาจจะทำให้รสชาติดีขึ้นหรือว่ากินได้นะก็เลย เอามาลองเบิ่งนะ ตรงนี้เป็นจับเป็นน้ำแข็งครับ จะเป็นน้ำแข็งหมดเลยนะ ผักจากเขียวๆก็จะ ก็จะเป็นแบบสีแบบคล้ายๆแบบฉ่ำๆจังหน่อย อันนี้ก็สีฉ่ำๆเหมือนครับ เราจะมากินกับนี่ครับ น้ำสลัดครับผม น้ำสลัด อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ อะไรอะ แซนด์วิช ที่เขาใส่กับแซนด์วิชครับ แต่ว่าโจไอโจเสียมากินกับ กับผัก แล้วก็จะมีนี่ครับ น้ำครับ โอ้โห น้ำขวดยักษ์ครับ อันนี้ไว้ข้างๆ อันนี้เขาชิมากินจังสีโอเคไหม ลงตัวไหม ก่อนอื่นขอกินน้ำก่อนเนาะ น้ำถังอลังการเลยวะ นี่ครับ อันดับแรกเราจะมากินอะไรก่อนดีนะ เอานี่แล้วกัน เป็นผักหอมๆครับ เนาะ อันนี้เขาเรียกว่า บ้านโจเรียกผักกระแยงครับ ผักกระแยง ผักกระแยง เด็ดหางมันออก นี่ เสร็จวางไว้ครับ มันคือกอใหญ่เถอะวะ จะใส่กับน้ำสลัดดีกว่าเนาะ อันไหนกินบ่ได้ก็สิคายถิ่มเด้อ เพราะว่ามันเป็นผักที่ว่าเขาบ่ค่อยนิยมกิน กินแบบว่าดิบๆกันอะ แกะยาก โอ้ โอ้ย ได้แล้ว อันนี้ครับ เตรียมไว้ ราดเข้าไปครับ เจ๊ด นี่ เป็นไง โอ้โห น่ากินมากมายครับ น่ากินมากมาย แต่ว่าไม่รู้จะกินได้หรือเปล่าครับ ผักนี้จะมีกลิ่นหอมมาก หอม นี่ครับ ผักบ้านโจเขาเอิ้นผักกระแยงครับ ผักกระแยง ผักกระแยง ที่เอามาใส่กับน้ำ สลัดนะ ผักกระแยงสิมีกลิ่นหอมมากมาย เดี๋ยวมาซิมกันเบิ่ง มันเป็นหอมๆ ออกรสชาติหอมๆ ขมๆครับ ขมๆ มันถือกับน้ำสลัด น้ำสลัดออกเปรี้ยวๆ น้ำสลัดนี่แซ่บอยู่แต่ว่า อันนั้นกินบ่ได้ <laughs> อันที่สอง อันที่สองครับ นี่ ผักชีครับ ผักชีลาวครับ เขาเอิ้นผักชีลาว กินกับน้ำสลัดอีกครับ โอ้ ขมมาเมื่อกี้บ่แซ่บครับ กินบ่ได้ดอก นี่ครับ อืม อืมพอได้อยู่ ผักชีลาวจะออกหอมๆ แล้วกินกับน้ำสลัดแล้วก็ถือว่าลงตัวครับ อื้อหือใช้ได้ เดี๋ยวเรามาลองข่าดูเนาะ มันเป็นข่าอ่อนครับ ข่าอ่อน ใส่น้ำสลัดนี่แหละ ใส่หัวแม่งเลย นี่ ชุบ ว้าว เหลือ เดี๋ยวซิม ข่าอ่อน โคตรเผ็ด เผ็ดมากครับ บ่ผ่านกินบ่ได้ ล้างปากก่อน เปลี่ยนแนวกินดีฟ้า กี่อันละสามอันแล้วเรา มาลองข้าวโพดเนาะ ข้าวโพดอ่อนครับ ข้าวโพดอ่อนนี่น่าสิหวานดีว่ะ นี่ข้าวโพดอ่อน มันจะออกหวานหอม อร่อยดีว่ะ แซ่บดี นี่อร่อยครับ แซ่บ เอ้ย แปลกใหม่ดีเว้ยเฮ้ย อันนี้ใช้ได้ครับ อืม อร่อย แซ่บ อืม อืม น้ำมันอร่อยวะ ก็หนึ่งเข้ากันเลย อืม โอเค ต่อมาครับกระชายครับ สุดท้ายกินได้ครับแซ่บ อืม หอมดี อือหือ ใช่มีรสชาติหอมหอมแบบกระชายเลยอ่ะแต่ว่า มันบ่เผ็ด อืม ต่อมาครับเป็นกะหล่ำดอกครับ กะหล่ำดอก กะหล่ำดอกเรากินกับน้ำสลัดแล้วกันเนาะ นี่ครับกะหล่ำดอก เอื้อ เอื้อ กินไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ นี่ เขาเรียกว่าคะน้าครับ เออบ่แม่น อันนี้ไม่ใช่คะน้าอันนี้เป็น ผักกวางตุ้ง ผักกวางตุ้ง ผักกวางตุ้งมันจะออกคิ้วๆจังหน่อยครับ บ่ผ่าน มาลองคะน้าดีกว่าเนาะ นี่ผักคะน้าครับ คะน้าสด นี่ อือหือ เอื้อแค่คำแรกก็ไปแล้ว <laughs> กัดปุ๊บกินฉุนเลย โอ้สิบเอ็ดชนิด อีหยังเนี่ยอันนี้ผักผักอีตูครับ ผักอีตู ผักอีตูกินกับน้ำนี้แล้วกัน อือหือ ขิว อ่านี่ขึ้นช่ายน่าจะน่าจะ work ขึ้นช่าย ขึ้นช่ายที่ฝาเนาะ อือหือ ขม ขมปากกินไม่ได้ครับขึ้นช่าย ใบมันขม อันนี้ใบโหระพาครับโหระพา โหระพาใส่กับมันจะออกฉ่ำๆยังไงพอพอเขาแช่ ช่องฟิตมา เหม็น เหม็นคิว <laughs> กินไม่ได้ โอ้โหผักแต่ละอย่างกินได้บ่จักอย่างเอง อันนี้ผักบุ้งเลยครับนี่แช่ ช่องฟิตจนแบบเหลวไปหมดแล้วอะ นี่เอามาใส่นี่ที่นี่เราชีสอ่า ผักบุ้ง นี่ อืม อืมผักบุ้งอร่อยครับ ผักบุ้งกินได้ อืม สิบเอ็ดชนิดกินได้สามชนิด ที่เหลือกินหมดเลย อือหือ อือหือ สรุปผักที่ไอโจกินให้เบิงเป็นอะไรบ้าง ใครชอบผักอันไหนอย่าลืมเม้นให้ด้วยนะครับ สิบเอ็ดชนิดครับก็เลยชอบผักตัวไหน สะใจอันไหนเม้นไหน กดไลค์ให้หน่อยครับจากไอ joe channel ครับผมขอบคุณมากๆครับสำหรับติดตามรับชมครับผม ฝากไว้ด้วยครับช่องไอ joe channel ครับ ชอบกดไลค์ถูกใจกดแชร์นะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะโอเคครับผมมากๆครับฝากรีวิวผลิตภัณฑ์สินค้าดังๆครับไอโจ พร้อม สมัครงานรีวิวให้ครับผู้ใดสนใจก็แอดทักมาครับข้อมูลใต้คลิปครับมี Facebook ไลน์ Messenger แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ครับผมโอเคขอบคุณครับสวัสดีครับ